สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะ เหมือนเข้าป่ากะลีโอค่ะ ตอนนี้ 3:30ใช่ได้กระดูกค่ะ จากไปหากระดูกมาใส่มาแทะ เข้าป่ากันสองชีวิตจ้ะ บ่าย 3 โมงครึ่งกะตะเวนก็เกือบตกดินแล้ว เนี่ยเพื่อ ฝนกระแดด อุณหภูมิประมาณ 9 องศาจ้ะ แดดมืดมือแต่ว่ามื้อเช้ามื้อคืนนี่ติดลบนะ มื้อคืนติดลบยังวะ ป่าโซนนี้ที่เคยมากับน้องเก๋กับน้องน้อยจ้ะ แต่ว่า เขาติดบอมไอประตูแหมรั้วกั้นนะเขาปิด ก็เลยเข้าบ่ได้ก็เลยย่างเข้ามาข้างๆเลาะๆเข้ามาใกล้ๆทางเนี่ยจ้ะ เพราะว่าอันประตูมันเปิดบ่ได้ ที่เป็นเหล็กกั้นนะจ้ะ นั่นแหละ ครับ 3:30ค่ะ ค่ำๆสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็ดปูน เห็ดเป็นแผงอยู่สวัสดีค่ะซูนสุภารยาสวัสดีจ้า เห็ดเป็นแผงอยู่แต่ว่า เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นไงมันสีเดียวกันกับใบไม้เห็นบ่ เพี้ยมันเจ้าเบิ่ง สีเดียวกันกับใบไม้คักเลยจ้ะ เพี้ย ถ้าบ่ย่างมาเหยียบเบิ่งดูเป็นแผงเลยเป็นแผงเป็นพืชเลย เนี่ยเมียนหมดเลย สวัสดีค่ะคุณ โอ้ยอ่านบ่ออก โอริคุณบ่จ้ะสวัสดีค่ะคุณจอยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ บ่แม่นหมดเลยค่ะ เฮ็ดเป็นแผงอยู่แหม สวัสดีครับคุณป้าตุ๊กตาสวัสดีค่ะคุณวันดี สวัสดีครับผมคุณพี่หนูพวงสวัสดีจ้าคุณ เจ้าปลาเจ้าบ่สนใจฮอดอีแม่แท้กระดูกอย่างเดียวเลย ว่าเก็บเห็ดเก็บเห็ด เมื่อกี้เห็นอยู่โซนอยู่เทิงๆก่อน โซนเทิงๆแล้ว ก็เลยย่างลงมาหน่อยหนึ่งแบบโอ้โหเห็นเป็นพืชเลยแบบบ่ได้บ่ได้บ่ได้ มาเบิ่งน้ำกันยังวะ เยอะมากเยอะมากเนี่ยเห็ด เต็มเป็นแผงเป็นพืชเลยแต่ว่าสีเดียวกันสวัสดีค่ะคุณนุ้ยสวัสดีจ้า มามามา โออีคุณบ่จ้ะซื้ออ่านบ่ออกเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ตามภาษา <laughs> นี่ เห็นซุ่มยังสิหัวก็ขึ้นซุ่มยังสิ โอ้เพียมึงดู โอ้ย มันบ่ดึงหัวได้แต่หมวก ดึงหัวขาดปุ๊ด เหลือแต่หมวก โอเค เยอะ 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 ตรงเนี้ยนะ เป็นแผงเลย เป็นแผงเลย เห็นไหม แบบ โอ้ เพี้ย เบิ่ง เมื่อคืนนี่ติดลบจ้ะ อัน คุเห็ดแม่ขวัญหน้าบ้านนี่กะ แบบเป็นน้ำแข็งเรียบร้อย แต่ว่าละลายแล้วแหละ เดี๋ยวเด้อ ตั้งกล้องดีๆ ก่อน อัน หนาวคักบ่ติ ยังบ่หนาวคักปานใดค่ะ แต่ว่าเห็นชัดบ่ชัดนี่แล้วแต่อินเทอร์เน็ตเลยเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ ชัดบ่ชัดนี่แล้วแต่อินเทอร์เน็ตแม่ขวัญเลย แม่นหมดอะค่ะ แต่ว่าสีคือใบไม้คักค่ะ อันตอนนี้ขากล้องตั้งบ่อยู่ <laughs> ยังว่า สิงอยงอยงอยลงอยู่นี่ โอ้ย บ่ซอยหาพ่อ ล่าแต่สัตว์ยังวะ พี่ สวย โอ้ย จนเปื่อยตรงนี้ ตรงนี้เปื่อย ตรงนี้เปื่อย นี่ ตรงนี้เอาบ่ได้ ตรงนี้เอาบ่ได้ เห็นบ่ เปื่อยมันติดรา เป็นกระจุกเลย จังซี้ มันก็จะเป็น เริ่มเป็นราแล้วก็ โอ้โห แต่ว่าแผงทางใต้น่ะแม่นหมดเลยค่ะ เจ้าเห็นบ่เนี่ย เนี่ย มึงดูพี่ เพีย แน่นติ๊ก แน่นติ๊ก แน่นติ๊กเลยเห็ด เสียดายกอบางหันเอาบ่ได้ แต่กอนี้น่าจะได้ เดี๋ยว ขาหนีบไว้ทางหนึ่ง สีคือกันกับใบไม้หายากคักค่ะ อันพี่น้ำผึ้งช่วงนี้ ช่วงนี้หายากเบ้ย ป้าด มาเจ้าเบิ่งพี่ ยังว่าสีเห็ดกับสีใบไม้นี่อันเดียวกันอ้อยต่อยเลยค่ะ เนี่ย พี่ งามคัก นี่เขาเรียก ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ซุมนี่ ใหญ่ได้ที่เลย บ่ ถ้าพ้อจังซี่ก็ตัดเทื่อละหอบจังซี่ล่ะค่ะ เป็นกระจุ่มกระจุ่ม เป็นจุ่มจุ่ม ค่ะ พ้อก็แป๊บเดียวจ้ะ ตัดบ่โดนก็ได้หลาย แต่ว่าส่วนมากหาบ่ค่อยพ้อ <laughs> คือถ้าพ้อก็ตัดคราวเดียว แต่ว่าส่วนมากนี่หาบ่ค่อยพ้อค่ะ เพราะสีคือกันกับใบไม้คักแน่ค่ะหมู่เจ้าเบิ่งสิ กับใบไม้ทางหลังเนี่ยโอ้ยแยกแทบบ่ออกจ้ะช่วงนี้ แต่ว่าต้องให้เห็นดอกหนึ่งก่อนไง เราค่อยแบบนั่งลงเบิ่ง มันสิเห็นหมู่มันจ้ะ โอ้ย จั่งซี้บางดอกเขาก็เริ่มขึ้นแบบ เริ่มเตรียมขยายพันธุ์เต็มที่ไง เป็นล่า เป็นล่า เป็นล่ามา เพียกระจุกเพีย บ่หน่อยเด้อค่ะพี่ เป็นแพอยู่พี่แหม เป็นแพอยู่พี่ ขึ้นไปพี่ พุ้น โพดโพยังวะ โพดโพบักโมบักแตง แล้วก็พุ้น อยู่เป็นหมู่ซื่อค่ะนั่นน่ะ แต่ว่าบ่มีหมู่นี่ก็เข้าป่าก็บ่ไหวคือกันค่ะ มาเป็นหมู่ดีกว่า <laughs> ลีโอมาเป็นหมู่ดีกว่าจ้ะ ดีกว่ามาผู้เดียว สวัสดีค่ะคุณชา ชาเอม สวัสดีค่ะ โอ้ย ซอยคัก ซอยคัก ลูกชายเจ้า โอ้ย หายากคักช่วงนี้พี่น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะคุณดารา คุณมณีรัตน์ สวัสดีจ้า วันนี้ทัน ทัน นั่น ว่าแต่ลุกขึ้น เดี๋ยวบ่เห็นฮอดได้เห็ดเดิน เห็ดหลายคักเด้พี่น้อง ถ้าพ้อนะ แค่เนี้ยแต่บ่พ้อเลยล่ะ <laughs> มาไป โอ้ย ก็ตัดสุมหัวกัน เฮ้ ต้องค่อยๆหยิบขึ้นมาจ้ะ <laughs> เดี๋ยวหัวเขาสิ หัว อันหมวกหลุดแหม อยากเปลาะๆเด้ หังมื้อคืนหังติดลบเด้อค่ะ อากาศมื้อคืนนี่ติดลบ คือตอนเช้าๆนี่แบบ ไอ้น้ำแข็งเกาะรถอะ มันสีเดียวกันคักค่ะ ช่วงนี้ช่วงหายาก อันน้องๆเฮ็ดงานแหม บ่มีผู้ใดว่างมานำข่อย <laughs> บ่มีผู้ใดว่างมานำข่อยเลยมื้อนี้ มาป่าอีกมุมหนึ่งค่ะ โอ้ หมู่เจ้าเบิ่งพี้ จุกคักเด้เนี่ย เป็นกระจุกคักเด้เนี่ย เบิ่ง เบิ่งพี้ นี่ เด็ดให้เบิ่ง เด็ดให้เบิ่ง เพี้ยแหม เฮ้ย ตัวอีหยังล่ะ เนี่ย แม่เพี้ย สวยงาม โอ้ย ยังวะ ไปจุ่มน้ำมันนี่เบ้ย ผู้นอนเฝ้าค่ะ ผู้นอนเฝ้า ตัดข้าวเดียวค่ะ เฮาก็จะได้เยอะอยู่ นี่เดี๋ยวเบิ่งมุมนี่ นี่ ขวัญก็มานั่งแมะอยู่นี่นะ บ่เห็นนี่เกือบเหยียบเขาค่ะ คะน้านี่ เพี้ย อัน เอา โอ้ สวัสดีค่ะ คุณณัฐการ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆ ครับผม โอ้ เห็ดนางรมก็น่าจะมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณวราพร อากาศเริ่มเย็นนะจ้ะ เมื่อคืนติดลบ หนาวคัก หนาวคัก เนาะ เห็ดก็อยากขึ้นครับ ดันหญ้าขึ้นมา ขึ้นงอแงกพี่ ยังวะ สุดติง แต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าบ่ติดลบเด้ แต่ว่าติดลบแท้ๆ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะหลายกว่า -3 เมื่อคืนน่ะ ยังวะ ไม่น้อย ไม่น้อย เดี๋ยวใส่แว่นกันค่ะ ไปย่างหาเห็ดกันต่อ แว่นก็เป็นฝ้าเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ แถวนี้มันมีหมู่เห็ดเนาะค่ะ ต้องเบิ่งดีๆ อะ เพื่อแบบลงหูลงตา ลงหูลงตาแล้วค่ะ แต่โยนก็ขวมตะกร้าไว้ โยนก็โยนขวมคู่เจ้าของว่า โอ้ย ยังว่าพี่ <laughs> พี่บ่เห็น <laughs> เบิ่งดูหมู่เจ้าเบิ่ง มันสีคือใบไม้แหละ เหลียวบ่เห็นแหม สีคือกันกับใบไม้คักค่ะ ช่วงนี้ ใบไม้หังสีหล่นๆ หลายๆ ซะ พี่ ลูกพี่จริงจังกับชีวิตกับการแทะกระดูกมากครับ เดี๋ยวใส่แว่น เดี๋ยวถอดแว่นอยู่เนี่ยค่ะ ก็เลยประมาณนี้ ก็เลยยากๆ หน่อยนึง ก็เลย <laughs> ยากๆ หน่อยนึง นี่เจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งขาเห็ด ปื้ย อย่างงามเด้อ เพราะบักม่วงบักแตง โอ้ แต่ว่าบางดอกก็เริ่มซี่ซ้ำแล้วจ้ะ เมื่อวานถามราคา ราคา ราคา พัดว่า ก็ว่าไป ได้อยู่ค่ะ 30 40 ได้อยู่ 30 40 เป็นเงินไทยกะ 100 กว่าบาทจ้ะ โลละ 100 กว่าบาท แต่มื้อนี้ไปขายให้หมู่ที่ทำงานโลหนึ่ง คัดงามๆ ไปเขา โลละ 80 80 <laughs> โอ้โห ผิดคณะหนึ่ง โอ้ย ป๊าด จุ่มนี่หลายคักอีหลีเด้พี่น้องจ้ะ เห็นไหม บอกเด้อ ฮอยตีนข่อยนี่แหละยังลงมาว่าซั่นเด้อ <laughs> อุ้ย พี่ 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 มัน พี่ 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 บ่เห็นแน่เนาะ สีคือกันกับใบไม้ แม่ขวัญยังบ่เห็นเลย ถ้าบ่ได้แบบนั่งจนสิเหยียบมันน่ะ แบบสีคือใบไม้อีหลีคักค่ะ พี่แม่ จุ่มพี่แม่ บักใหญ่ บักใหญ่ บักโต บักโม่นี่ เพีย โอ้ค่ะ คุณป้าตุ๊กตา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs> ยังวะ ไปว่าซั่นฮอดไสแล้วพี่น้ำผึ้ง ยังวะ ตาก็บ่ดี เอ้า มันแบบโยนไก่ สวัสดีค่ะ คุณฮัลโหลครับผม อันเพิ่งมาค่ะ เพิ่งมา เพิ่งมา เพิ่งมาก็เลย บ่แม่นเพิ่งมาเด้ ย่างมาได้พอประมาณแล้วค่ะ ก็เลยเห็นจุ่มเห็ด โอ้ โอ้ ถังกะสิโลน แว่นกะตกยังวะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณจะแปน จะแปนเพนนีมาจ้า สวัสดีค่ะ คุณบางออน เห็นจุ่มนี่แหละค่ะ ก็เลยมาตัด เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำ ตัดแบบสดๆ ไลฟ์สดจากป่าจ้ะ พี่ โอ้ย บ่แม่นว่าคืออย่างเดียวเด้ค่ะ อยู่ใต้ใบไม้นำอีกต่างหาก ยังว่า โอ้ย ยังว่า เห็ดดำถ้าพ้อเป็นหมู่คณะก็จะประมาณนี้ค่ะ เบิ่งตัดคราวเดียว โอ้ พี่ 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 พี่ทางใต้พี่ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ว่า คือถ้าพ้อก็ต้องแบบว่า ให้เห็นดอกหนึ่งก่อนนะ เราก็จะเห็นแบบหมู่คณะมันมา เพราะว่าหาดอกแรกพ้อยากๆ เพราะว่า โอ้ย สีคือกันแหม เบิ่งดูหมู่เจ้าเบิ่ง สีคือกันกับใบไม้ เห็นบ่จั่งซี้ โอ้ แต่ว่าสวยงามอยู่ค่ะ เห็ด บ่าย 3 โมง 41 ค่ะ เกือบมืดแล้วค่ะ เพราะว่าซุมื้อนี้ตะเว็นตกดินประมาณ น่าจะก่อน 6 โมงแลง โอ้ย ลูกพี่ครับ ลูกพี่บ่ซอยอีแม่เลย อะไรแม่ มีการงวกมาเบิ่งอีแม่อีก อะไรแม่ นี่ค่ะ สวยๆ เดี๋ยว ถ้าบ่เด็ดขาจะได้ตั้งกล้องตัดค่ะ เดี๋ยวเด้อ เวียงไปเวียงมาเลยเด้อกล้อง อุ้ย พุ่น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  เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพี่จิราวัลย์ สวัสดีจ้า เห็นแล้ว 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 สวัสดีค่ะ คุณกิ่งมณี สวัสดีจ้า คุณบุญชู คุณฉันทนา สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ พี่ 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 นั่น ถอดแว่นได้น่ะ บ่เห็นเลยบัดนี้ ตายถิ่มซื่อ เนี่ย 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 น้อยที่ไหนพี่ มุเจ้าเบิ่ง พี่ค่ะ ต้องเบิ่งใกล้ๆ เลย สีคือกันกับใบไม้แฮงพี่ เพีย เพีย โอ้ บ่หน่อย บ่หน่อย ขนาดนี้ อุ้ย อุ้ย พุ่นเทิงๆ เห็นบ่ค่ะ กักซากเลยพุ่น เทิงๆ เทิงๆ พุ่นก็เยอะ เทิงๆ พุ่นก็เยอะ เดี๋ยวตัดหม่องนี้ก่อน มา อย่างงาม อย่างงาม เยอะเยอะ เห็ดหลายอยู่ เห็ดหลายอยู่ค่ะ หัวก็พ้อนี่แหละ อุ้ย ภาพบ่ชัดบ่คุณ อันเจแปน อันอินเทอร์เน็ตบ่ดี 5G บ้านนี้บ่ดีเลย โอ้โห แม่นค่ะ จังซี่ค่ะ ยังว่าเห็ดเพี้ย เพี้ย เพี้ย พุ่น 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 แล้วก็นั่นค่ะ จุ่มนั่น จุ่มนั่น แล้วก็จุ่มนู่น พี้ยังว่าพี้ สีคือกันกับใบไม้ค่ะ ค่ะ กลืนกันไปหมดเลยพี้ พี้ เห็นบ่ พี้ ว่า ยังว่า ยังว่า พี้ อันนี้น่าจะชัดแน่ล่ะค่ะ ตั้งกล้อง ตั้งกล้องอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวตัดปะเนี่ย อ๋อ ขอโทษขออภัยค่ะ คุณจันเพ็ญ <laughs> จันเพ็ญ ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ย ชื่อเพราะค่ะ จันเพ็ญ ต้องเบิ่งดีคักๆ ค่ะ อันอย่าว่าแม่ขวัญเด้อค่ะ แม่ขวัญ แม่ขวัญขี้ลืม ขี้ลืม แม่ขวัญซุมความจำแป๊บอีหลี ซุมนี้หัวก็เกิดค่ะ เห็นบ่ ดอกเขาบ่ใหญ่คือจั่งคะน้าวังหันมาจ้ะ คะน้าวังหันเทิงแบบหมดอายุแล้วก็มีนะ ซุมนี้ยังแบบสดๆ ซิ่งๆ ละอ่อนละออ ละออเลย ละออเลยพี่ ละอ่อนละออเลยจ้ะ ซุมนี้ เนี่ย อื้อหือ นะ โอ้ย หลายอยู่ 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 เยอะ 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 โอ้ย มันชัดแน่บ่ล่ะคะ ภาพและเสียงตามอินเทอร์เน็ต อ๋อ ค่ะ เพราะว่าอันบางเทื่อ พี่หนูพ่วงบางเทื่อก็ย้านแบบอินเทอร์เน็ตแม่ขวัญนี่บ่ดีจังซี้นะ เพราะว่าบางโซนที่แม่ขวัญไปมันบ่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตอีหลี หลังคงหลังเขานะ แต่ว่าอันนี้ใกล้เมืองเติบอยู่ ป่าใกล้เมือง <laughs> ได้ยินเสียงรถอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณระเบียบ มาแล้วล่ะคะ ทันนะจ๊ะ วันนี้คุณระเบียบ <laughs> เมื่อวานก็ว่ามันทันอยู่นะ คุณระเบียบ นั่นนะ ทันอยู่เนาะ เมื่อวานน่ะ ได้ทักอยู่ โอ้โห สวยงามจนว่า โอ้ย ว่าครับพี่ ไม่น้อยนะจ๊ะ พอได้ พอได้ เห็ดหนัก อ๋อ ค่ะ คุณจันเพ็ญ ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงบ่ชัด เออ ลีโอเนี่ยบ่ซอยหยังเลยพุ้น เห็นแล้วบ่คะ หลังขาวๆ ลีโอนี่แล้ว โอ้ พุ้น งวก งวกเบิ่งหน่อยนึง สวัสดีค่ะ คุณพี่เครือวัน สวัสดีจ้า จำได้ จำได้ ลีโอครับ ขยับตูดมานี่จักหน่อยนะลูก ลีโอ บ่มา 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 คักหลายนะ คักหลาย ยิง จ้ะ มื้อนี้กะ ราคาพอได้บ่ <laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่จิรวรรณ ตกโลละประมาณ 100 นิดๆจ้ะ 100 กว่าอยู่ ได้ 100 กว่าอยู่จ้ะ ก็โอเคอยู่ 100 กว่าบาทนะ ไปขายให้หมู่กะ 80 คนกะ 200 300 200 300 <laughs> บาท อันตอนนี้ประมาณ 8-9 องศาจ้ะ พอได้ พอได้ 8-9 องศาพอได้ แต่ว่ามื้อเช้านี่บ่ได้ค่ะ มื้อเช้านี่หนาวแฮง มื้อเช้านี่ติดลบ ตื่นมาประมาณ 6-7 โมง ติดลบ 2 องศา มาแล้ว มาแล้ว มาพร้อมกระดูก เก็บเห็ดหนีก่อน <laughs> โดดได้ปะล่ะแม่ เห็ดสวยมากค่ะ จังเสีย เขาก็จะกรุบอร่อย รสชาติจะคล้ายๆเห็ดเข็มทอง คล้ายๆเห็ดเข็มทองแม่น แต่ว่าแม่ขวัญว่าแบบกรอบเปราะ อันบ่เหนียวส่ำเห็ดเข็มทองซ้ำ เห็ดเข็มทองบางเทื่อเฮาลวกโดนๆมันจะเหนียวหน่อยหนึ่งเนาะ เห็ดนี่บ่เหนียวจ้ะ อร่อย อร่อย แก่แล้วก็บ่เหนียวเด้อค่ะ เห็ดดำบ้านนี่ กับเห็ดเหลือง แก่บ่เหนียวค่ะ แก่แล้วเปื่อยไปเลย <laughs> แก่บ่เหนียว แก่แล้วเปื่อยไปเลย สวัสดีค่ะ คุณแม่ แม่อ้วนอ้วน สวัสดีครับผม โอเคค่ะ มื้อนี้เฮาไลฟ์สดเม้าท์มอยกัน แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ขวัญจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปให้เบิ่ง โอ้ค่ะ คุณจันเพ็ญ ขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้าอยู่นิ่งๆโดนๆมันเน็ตแม่ขวัญก็จะเสถียรภาพ มันก็จะดีหน่อยนึง ภาพก็จะไคแน่ แต่ว่าถ้าแบบว่าขยับไปขยับมา ย่างไปย่างมาสิ ภาพก็จะลางๆ โอเคค่ะ มื้อนี้เก็บเห็ดเข้าป่ากันพอประมาณนะคะ มาเป็นหมู่แม่ขวัญเก็บเห็ดกันพอประมาณนี้ สวัสดีค่ะ คุณธนพร โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ดูแลตัวเองเด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่จ้า